สวัสดีช่องวันนะคะ แล้วก็สวัสดีรายการวันบันเทิงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามจากที่ส่งมานะคะ ข้อแรกบอกว่าจากฉายาที่หลายคนแค่แซวแต้ว แต่ตอนนี้ภาพวีรสตรี รอดโควิด-19 ของแต้วมันชัดมาก อยากฝากบอกอะไรถึงคนที่คอยให้กำลังใจให้แต้วรอดโควิดมาตลอดหลายครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องขอบคุณแน่นอนค่ะสำหรับทุกกำลังใจเลยนะคะ ถึงเราจะพยายามมองในแง่บวกยังไง มันก็ แอบกังวลแล้วก็เครียดไม่ได้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆกำลังใจตอนนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยให้เรารู้สึก ผ่อนคลายมากขึ้นไม่เครียดจนเกินไปนะคะ แล้วก็ สำหรับฉายาก็ขอบคุณที่ให้นะคะ แล้วก็มันก็เหมือนแบบยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังลงไปถึงแน่นอนไม่มีใครอยากติดโควิดนะคะ แต่มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าโอเคอยากจะดูแลตัวเอง แล้วก็ลดความเสี่ยงในการใช้ชีวิต ทุกๆครั้งหลังจากนี้ต่อไป เพราะแต้วคิดว่าโควิด-19 ก็คงแบบอยู่กับเราไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ยังไงก็อยากจะให้ทุกๆท่านระมัดระวังเช่นกันนะคะ ข้อ2 กระแสตอบรับที่แต้วเปิดรับทำเหรียญ เป็นกิฟต์ต็อกติดโทรศัพท์ดีมากๆ จะเปิดทำเพิ่มไหม เพราะเปิดมาแค่100ชิ้นยอดจองก็หมดเร็วมาก คงต้องเปิดค่ะ เพราะว่ามีคนแบบเรียกร้องมาเยอะมาก ถ้าไม่เปิดคงจะโดนงอนแน่นอน ก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ คือถ้า ฝากไว้ตรงนี้เลยละกัน ถ้าสมมติว่าช้าตอบช้าหรือว่าอะไรก็เป็นเพราะว่าทำเองนะคะ ยังไงก็จะรีบส่งไปให้ทุกๆคนได้ใช้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมทำบุญมาด้วยณที่นี้ด้วยนะคะ 3 จุดเริ่มต้นที่คิดเปิดทำมาจากอะไร ก็มาจาก เป็นเพื่อนที่คณะค่ะ ชื่อเติร์ดนะคะ เขาแบบ ทำแซวอะไรเงี้ย จากจริงๆก็แซวจากกระแสที่คนแซวมาแต่แรกใน Twitter ในโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยทำรูปขึ้นมา แล้วก็เลยคิดว่า ไหนๆก็ ทำเขาทำขึ้นมาแล้วเราก็ทำอันนี้ไปเลยละกันอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันเหมือนเป็นแบบ ของที่คนได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็คนก็ใช้โทรศัพท์กันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเป็นไอเดียให้ทำอันนี้ขึ้นมานะคะ รู้ว่าแต้วอยากทำเหรียญเพื่อการทำบุญแต่ก็ยังดราม่า ก็เข้าใจกระแสหลายๆคนนะคะ แต่ว่าที่แบบคอมเมนต์มา แต่ก็อยากให้ดูที่เจตนาจริงๆว่าสิ่งที่ทำเนี่ย มันทำเพื่อที่เหมือนแบบให้คนอยากบริจาคนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบทำขึ้นมาเพื่อให้เป็นรูปเคารพหรืออะไร เพราะมันก็มีฟังก์ชันในตัวของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่าสิ่งที่แต้วตั้งใจทำก็คือแต้วอยากทำให้ยอดบริจาคที่แต้วตั้งใจจะบริจาคอยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนแบบได้เพิ่ม แล้วก็เหมือนได้บอกบุญ กับคนอื่นต่อด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้แบบสิ่งสำคัญมันก็คือการ ยื่นมือกันคนละเล็กละน้อยอะไรเงี้ย เพื่อแบบเข้าไปช่วยบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่กำลังต่อสู้กับเรื่องนี้อยู่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือสาธารณสุขที่ จะมา รักษาเยียวยาให้กับทุกๆท่านเองนะคะ แต้วเสี่ยงกับโควิดมาหลายครั้งมากๆคุณแม่เป็นห่วงมากไหมให้กำลังใจยังไงเป็นห่วงแน่นอนค่ะคนเป็นแม่เนาะก็คุณแม่ก็แบบเหมือนคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ยแบบบอกว่าถ้า คือก็ไม่มีใครรู้อนาคตแบบคุณแม่แบบถ้าติดก็ไม่เป็นไรรักษาอะไรเงี้ยแต่ว่าแต้วก็เหมือนกับเป็นห่วงคนที่บ้านมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะต่างคนก็ต่างเป็นห่วงซึ่งกันและกันก็คอยดูแลกันดูแลในที่นี้ก็คือไม่ได้แบบมาดูแลใกล้ชิดแต่ก็คือคอยส่งกำลังใจให้ตลอดนะคะ ช่วงที่กักตัว เพราะโควิด-19 ตอนนั้นในใจแต้วคิดไหมว่าตัวเองจะรอดเป็นครั้งที่4ก็ไม่นะคะจริงๆแบบโหพอย้อนแบบ flashback กลับไปแบบเวลาเราทำงานอะไรเงี้ยเราก็แบบใส่แมสใส่อะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงในทุกๆครั้งที่ต้องกักตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ เราก็ถือว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือแบบการดูแลตัวเองก่อนหน้านี้ให้เหมือนกับร่างกายแข็งแรงพักผ่อนให้พอ ทานอาหารที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกกำลังกายเพื่อเหมือนแบบเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ในช่วงกักตัวเองก็แบบโอ้โหดูแลตัวเองแบบดีมากๆแบบเจ็บคอนิดนึงก็รีบแบบกลั้วคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำทุกวิถีทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่กักตัวออกกำลังกายทีละกี่วันมีวินัยมากมีส่วนไหมทำให้รอดโควิด ออกกำลังกายอาทิตย์ละประมาณ3วันโดยเฉลี่ยประมาณ3วันแล้วก็คิดว่าก็อาจจะมีส่วนในการ ทำให้เรารอดด้วยเพราะเราคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งในการทำให้ร่างกายแบบ กระตุ้นให้ร่างกายแบบว่า active อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารด้วยการนอนให้พอด้วยเพราะว่าช่วงกักตัวเราก็ไม่ได้โหลดทำงานเยอะอะไรเงี้ยก็ความเครียดก็อาจจะไม่ได้เยอะแล้วก็หาเวลานอนได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหลายๆอย่างประกอบกันมากกว่าที่ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันนะคะ มีคนแซวว่า1ปีที่ผ่านมาแต้วกักตัวไปแล้ว2เดือนเต็มจากทั้งหมด4ครั้งก็คิดไหมว่าในชีวิตการทำงานตัวเองจะต้องเวลาว่างมากๆขนาดนี้ ก็แน่นอนไม่คิดอะค่ะแต่มันก็เหมือนเป็น จังหวะที่ทุกๆคนก็ต้องเจอเรื่องนี้แล้วก็ต้องกักตัวไม่ใช่แค่แต้วก็มีอีกหลายคนนะคะแต่ว่าเหมือนกับเราก็อยู่ในกระแสข่าวอะไรเงี้ยคนก็เลยเหมือนเห็นการ ติดตามว่าเรากักตัวไปมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ จริงๆแล้วกักตัวมันก็นอกจากทำให้แบบเราปลอดภัยจากโควิดแล้วก็เหมือนเป็นการแบบยืนยันผล ที่แน่นอนหลังจากไป swab อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบได้ reset หลายๆอย่างในชีวิตได้แบบว่ามานั่งคิดทบทวนหรือว่า แบบทำให้ชีวิตเรามันกลับมาอยู่ในสมดุลอีกครั้งด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะในข้อเสียมันก็ยังมีข้อดีค่ะ อยากให้แต้วฝากคำแนะนำถึงแฟนๆถึงการดูแลตัวเองให้ดีอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้รอดปลอดภัยจากโควิดตามฉบับเจ้าแม่นาคีนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของการแบบต้องมีสติอะค่ะแต่ว่าทุกๆวิธีในการดูแลตัวเองก็น่าจะมีการให้ข้อมูลกันอยู่แล้วแต่ว่าคนก็อาจจะพลาดกันด้วยความประมาทอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดว่า เป็นคนใกล้ชิดแล้วก็อาจจะแบบเข้าไม่ติดอะไรเงี้ยแต่แบบอยากให้ทุกคนคิดไว้เสมอว่าเชื้อโรคมันอยู่รอบตัวเราแล้วก็อยู่ได้กับทุกๆคนโดยเฉพาะแบบคนในบ้านหรือว่าคนในครอบครัวที่เราอาจจะคิดว่า ไม่ค่อยระมัดระวังในการเว้นระยะห่างอะไรเงี้ยคือในสถานการณ์ตอนนี้แต่ว่าการที่เราแบบแข็งแรงแล้วก็ ทำให้ตัวเองปลอดภัยจากโควิดมันก็เหมือนเป็นการเซฟตัวเองจากคนในครอบครัวให้คนในครอบครัวไม่ติดไปด้วยเพราะหลายๆบ้านก็มีผู้ใหญ่ ที่แบบอายุมากแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็คงเป็นเรื่องของสติค่ะส่วน วิธีอื่นๆแต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ให้ทางช่องวันแฟนช่องวันนะคะแล้วก็ชาวไทยทุกๆคนเลยขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยจากโควิดนะคะแล้วก็ อุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากโควิดก็ขอให้มันถูกเยียวยา ในเร็วๆนี้นะคะยังไงก็ สุขภาพแข็งแรงค่ะ